ท่ามกลางการขยายตัวการเข้ามาของชาวจีนอพยพใหม่ในไทยทำให้เกิดความกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแย่งงาน การเข้าทำธุรกิจครบวงจรที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับไทย รวมไปถึงกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายนะครับ ไทยจะรับมืออย่างไรติดตามเรื่องนี้กับคุณชลัญธร โยธาสมุทรครับ
ห้วยขวางไชน่าทาวน์ใหม่ในกรุงเทพกับการเข้ามาทำธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กแบบครบวงจรของกลุ่มชาวจีนอพยพใหม่ในรูปแบบการกว้านซื้อตึกแถวขายต่อหรือเปิดให้เช่ากับคนจีนด้วยกัน เพื่อทำธุรกิจร้านอาหารร้านขายสินค้าจีนสำหรับลูกค้าชาวจีน ตั้งแต่วัตถุดิบพนักงานการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันและระบบการเงินเป็นของจีนทั้งระบบ การดำเนินธุรกิจครบวงจรเช่นนี้ยังพบในธุรกิจท่องเที่ยวและอสังหาริมทรัพย์ การเข้าซื้อคอนโดที่พักอาศัยจำนวนมากเพื่อเปิดให้เช่าต่อระยะสั้นหรือเช่าช่วงสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยการทำธุรกรรมต่างๆไม่ได้ผ่านไทย ขณะที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์และการตั้งคำถามถึงการเข้ามาดำเนินธุรกิจของกลุ่มทุนจีนในไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และสร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ผู้เชี่ยวชาญมองการรับมือของไทย
อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือ ทำอย่างไรนะครับที่ให้การเข้ามาของชาวจีนอพยพใหม่ ไม่ว่าจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สามารถอยู่ร่วมกับคนไทยได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจึงเน้นคำว่าการบริหารจัดการในภาครัฐ เพราะอะไรเพราะว่า อย่างเช่นที่บอกว่ามาถือหุ้นอย่างผิดกฎหมาย คือจีนลงทุน 100% แต่คนจีนกฎหมายบังคับว่าคนจีน ถือหุ้นได้ไม่เกิน 49 คนจีนเลยจ้างคนไทยเป็นนอมินี เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นแบบนี้เราจะเห็นว่าปรบมือข้างเดียวมันไม่ดัง เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการของเราเนี่ยหมายความว่ามันไม่บริหารจัดการกับคนจีนอย่างเดียวนะ <laughs> มันต้องบริหารจัดการกับคนไทยด้วย
คือเป็นสำนักงาน
แม้การศึกษาชาวจีนอพยพใหม่ในไทย
คณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
จะไม่ได้ติดตามเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทาและธุรกิจผิดกฎหมาย
สนใจภาคอีสานภาคใต้นะครับภาคกลางภาคตะวันออกนี่
นั้นเป็นของ
ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนศึกษา
ชาวจีน แล้วหมายความว่ากลุ่มคนจีนเหล่านี้เนี่ย
แบ่งกลุ่มชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมายออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ
เขาไม่ได้ในประเทศไทยนะครับ ส่วนประเด็น
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เข้ามาไทยแบบผิดกฎหมายแต่ประกอบอาชีพถูกกฎหมาย มีทั้งกลุ่มผู้ใช้แรงงานเข้มข้นและแรงงานทักษะ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่อยู่ไทยอย่างถูกกฎหมายแต่ประกอบอาชีพผิดกฎหมายอย่างกรณีของตู้เห่า
4 ชั่วโมงเมื่อเขาลากกระเป๋าเข้ามานิสิตก็มานั่งถามว่ามาจากเดียวกันถ้าเราพบเห็นเราก็จะพบว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะทำประโยชน์
ผู้เชี่ยวชาญ มองว่ารัฐบาลต้องมีการบริหารจัดการแต่ละกลุ่มต่างกันออกไป และการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเป็นสิ่งจำเป็น
กฎหมายค่ะโดยเฉพาะการเอาโทษผู้กระทำผิดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เราถ้าเป็นไปได้นะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะก็คืออาจจะต้องติดต่อประสานงานกับทางรัฐบาลจีนว่าตรงนี้เราจะจัดการยังไงดีเพราะว่าโดยกฎหมายไทยซึ่งเราเนี่ย ไม่ใช่ว่ากฎหมายเราไม่มีแต่ว่าการยึดของเราเนี่ยเรายึดตาม เขาเรียกอะไรนะคะข้อระเบียบปฏิบัติที่ควรจะเป็นอย่าง สากลแต่ว่าในกรณีของคนจีนเนี่ยจะเห็นได้ว่ากฎหมายในประเทศจีนกับกฎหมายในประเทศไทยความเข้มข้นมันต่างกันเพราะฉะนั้นถามว่าคนจีนเขากลัวกฎหมายใครเขากลัวกฎหมายประเทศเขาเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วส่งกลับประเทศให้เขาไปจัดการกันเองน่าจะง่ายกว่าที่ให้เราเป็นคนจัดการ
อีกหนึ่งธุรกิจชาวจีนที่เริ่มเห็นการขยายตัวในไทย คือกลุ่มธุรกิจด้านสุขภาพแบบครบวงจร และธุรกิจดูแลผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่ ขณะที่ไทยเองประกาศเดินหน้าเป็น Medical Hub ในอาเซียน ผู้เชี่ยวชาญมองความท้าทายของไทย
เราก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะเพราะว่าจริงๆเรื่องการแพทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะทางมากๆนะคะแล้วเมืองไทยก็แบบว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากดูได้จากการระบาดของโควิดนะคะที่เราสามารถทำได้ระดับนี้นะคะซึ่งถ้าเขามาลงทุนเขาก็ไม่สามารถทำได้ในขนาดที่แบบขนาดใหญ่ได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ค่าครองชีพไม่สูงนะคะคนจีนเนี่ย
ไทย ในฐานะประเทศเป้าหมายอันดับต้นๆของกลุ่มชาวจีนอพยพใหม่
สามารถที่จะยังสามารถทำมาหากินได้อยู่
ผู้เชี่ยวชาญ
คนจีนส่วนใหญ่ที่ออกนอกประเทศเดี๋ยวเรา
มองว่าไทยต้องเรียนรู้และเข้าใจจีน
ค่อยว่ากันผมขอสรุปภาพรวม
เพื่อตั้งรับและสร้างโอกาสของไทย
ดึงดูดให้จีนไปลงทุน กัน
เพราะหากไม่เรียนรู้และไม่เข้าใจ
แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อย
จีนจะกลายมาเป็นภัยคุกคาม
ผมคิดว่าทุกท่าน
สัมพันธ์สักเล็กน้อยนะคะ
ชลันธรโยธาสมุทรไทย PBS
ทางศูนย์จีนศึกษาของเรานะคะ
รายงาน
มีเอก